รอได้เข้าด่าอยู่ บ่ได้กินกันยกมาผีนี่มาใส่ปากข่อยนี่
อู้ ไก่งามเว้ย
บ่ได้กิน
มีทั้งไก่ มีทั้งไก่มีทั้งก้อย โอ้ยเสเป่ามา มีแต่แนวเฮ็ดแนวกินเว้ย
อู้ละหอนทองเลยดอกเดียว
มันยากคุมื้อล่ะเจ้ามีแต่ถามเรื่องปลั๊กคุมื้ออย่าว่าบ่ได้ยากเดะเว้าจั่งซี้ไผงึด ยากคุมื้อ ยากแต่แนวเดียวคุมื้อ
มื้อเช้ามาเว้ยต้องพอมายังยังพอของ ไข่เดียว เดี๋ยว ว่าครับ นี่ เช้าก็เหี่ยวเซน แม่กูว่าเมียคนนี้กินบอก มันเหี่ยวเซน นี่โทรศัพท์ผม
เชฟเพิ่นเฮ็ดไก่ครับ ไก่ตัวนี้ไก่เขานึ่งมานี่เนาะ ไก่นึ่ง เชฟ ของแท้ ความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่งเพิ่นว่า แต่ว่ามันขาดบ่ได้คือ เหล้าขาว
ขายบ่ได้เลยนี่ ใส่
จุดนั้นเพิ่นก็ล้วนเนื้อเสีย จับ จุเพิ่น อันนี้ก้อย แดงๆแกวายเนี่ย อย่างหอม ทางนั้นก็ย่างอั่นท่าชม
เอาน้ำมาเนี่ยน้ำบ่ได้เขาซื้อน้ำแข็งใส่
อืม
น้ำมาเนี่ย น้ำกินน้ำต้ม น้ำกิน ว่าน้ำกินว่าน้ำต้ม ไอ้กระดาษ
มันสิยกกระทะเทื่อละเที่ยวเทื่อละ
อันนี้เนื้อออกนะ แขนกับบ่ผิดเนาะแบบต้มมันมันมันจะนั่งแล้วว่าเล่นเนาะแก้วเนาะ อารมณ์มันเดียวกันคือเก่าเนาะ เดี๋ยวก็เจอหวานกับ <laughs> อันนี้ลงเรือเดียวกัน
ปานนั้นก็ยังบ่ได้เมียอยู่เดะเชฟเป่าเฮ็ดกับข้าวดีปานนี้แทนที่สิมีเมียเดะ
อิหยังคือผู
แทนที่สิมีคนมักเดะเป็นเป็นจั่งใดคือบ่มีคนมัก
ขี้เหนียมาแต่ไส นี่สิ
เฮียนี่ทั้งนั่นล่ะ ตักออก
แทนที่สิ
ไปละติงมา
มีคนมักคนหยังล่ะเดะ
มันเยี่ยงออก
อู้ขาดคู่นอนเว้ยเอาพริกมา ตำให้บัด ตัวนี้อยู่นี่ ตำแจ่วซีฟู้ดก่อนบัดนี้อ่ะคลิปนี้ครับ
ตะไคร้บ่มี
กดไลค์กดแชร์นำนี้นะครับเด้อ
มีแต่บักแตง บ่บ่บ่เป็นหยังดอกมันสุกอะ
บ่เป็นหยังดอก